นะคะหน้าใสมากใสมากจริงๆไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะ ไปหน้าสดทาลิปอันนี้ลิปไม่ได้ทา นะคะ หน้าใสมากเวอร์ ใครอยากมีหน้าผิวหน้าขาวใสแบบนี้นะคะแนะนำให้ลองเปิดใจใช้ครีมแพรไว้ดูบอกเลยไม่ผิดหวังจริง สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะแต่วันนี้เรามาใน วังวน แห่งเจ้าหญิงกัน <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้มาหน้าสดนะคะจะมาให้ดูหน้าใสของแม่ค้าเพราะว่ายิ่งอยู่หน้ามันยิ่งใสมากวันนี้หน้าสดมากเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลยครีมก็ยังไม่ได้ทา นี่นะคะดูหน้า เห็นหน้าไหม สดมากสดกว่านี้ก็ปลาทูแล้วจ้าอันนี้เห็นไหมยังมีรอยอยู่ติดนึงคือเห็นใช่ป่ะเออวันนี้เราก็มากันแบบ สดมาก สดไม่รู้จะสดยังไงแล้วเรามากันใน เขาเรียกว่าอะไรนะอาณาจักรครีมของเราอันนี้เยอะมากเลยนะเยอะมากจริงๆเป็นประมาณเกือบสามร้อยชุดได้อะแล้วยังมีแยกๆยังวางอยู่อีกเนี่ย โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา ทาครีมจะมาแต่งหน้าเพราะว่าตอนนี้ในเฟซมีคนแอดเฟซมาเยอะมากเผื่อคนใหม่ๆอยากแบบอยากใช้สนใจบ้างแต่ว่าเห็นแค่แม่ค้าโพสโพสโพสเดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมา ลงเป็นวิดีโอให้ดูนะคะว่าครีมนี้มันเป็นยังไงแบบไหนใช้แล้วหน้าทำไม มันใสแบบนี้ นะคะหน้าใสมากใสมากจริงๆไปไหนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะ ไปหน้าสดทาลิปอันนี้ลิปไม่ได้ทา นะคะ หน้าใสวิ้งวิ้งอันดับแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะอันนี้อยู่ในห้องไฟมันเป็นสีส้มมันก็จะแปลกหน่อย นะคะ เราจะมาทาตัวอันดับแรกตอนแรกเลยเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่ามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าว่าครีมของเรา มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง นี่ค่ะครีมของเราหนึ่งชุด หนึ่งชุดมีสี่ตัวสำหรับคนที่ว่ารู้แล้วก็ฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะคะอันนี้บอกสำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาเอ๊ะทำไมแสงในห้องมันดำๆจังวะ จริงๆไม่ได้ดำเหมือนในนี้เลยนะ แสงมันมืดๆอันดับแรกนะคะเรามาทำความรู้จักครีมกันก่อนครีมของเราหนึ่งชุดมีสี่ตัวนะคะมีเป็นตัวเมลอนเป็นตัวบำรุงผิวหน้ารักษาสิวตัวกลูต้าเป็นตัวรักษาฝ้าทำให้หน้าขาวนะคะตัวนี้เป็นตัวกันแดดกันแดดตัวนี้ใช้ดีมากหน้าฉ่ำวาวมงลงตัวนี้ทากลางวันนะคะแล้วก็มีวิตสบู่ หนึ่งชุดจะมีสี่ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระหน้าตกกระทำยังไงไม่หายมาใช้แพรวาไว้ค่ะ คนหน้าเป็นฝ้าฝ้าหลุดหน้าเป็นสิวสิวหายนะจ๊ะ นี่ครีมของเราทั้งชุดจะมีสี่ตัวนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะมาทาตัวคู่จิ้นกลางวันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แต่งหน้าไปด้วยเลยมาค่ะนะคะ เริ่มแรกเรามาทาเนี่ยนี่คู่นี้จะเป็นคู่จิ้นกลางวันนะคะ เป็นคู่จิ้นเซตกลางวัน จะมีเป็นตัวเมลอนกับตัวกันแดด นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทาตัวเมลอน เมลอนจะเป็นฝาสีเขียวเหมือนช่วงนี้จะมีลูกค้าถามแม่ค้าเข้ามาแบบว่า หลายคนนะ ทาง YouTube แล้วก็ ทาง ไลน์ ว่าเออพี่หน้าไม่ได้เป็นฝ้า ผมหน้าเป็นลูกค้าผู้ชายนะ ผมหน้าเป็นสิวอย่างเดียว ผมไม่ใช้สีเหลืองได้ไหม ได้ค่ะ คนที่หน้าเป็นสิวอะถ้าเป็นสิวอย่างเดียวแบบไม่อยากใช้ทั้งชุดแนะนำให้ใช้ตัวฝาสีเขียวอย่างเดียว ได้เลย แล้วก็เอากันแดดไปใช้คู่สักหน่อยนะ เออ ก็เป็นเซตคู่จิ้นนี่ ตัวนี้จะเป็นตัวเมลอนตัวฝาสีเขียว เนื้อนางมันก็จะออกขาวๆเขียวๆ อมเขียวๆนิดนึงอะ เออแปลกใจกับแสงในห้องอะ จริงๆคือตัวขาวมากเลยนะ แต่แสงมันทำให้ตัวดำๆยังไงไม่รู้อะ แสงไฟเป็นสีส้ม แสกกลางค่ะ กรุณาแสกกลาง นี่เราก็ลงตัวเมลอนไปนะคะ ตัวเมลอน ตัวนี้เป็นตัวรักษาสิวบำรุงผิวหน้านะคะ ใครที่หน้าไม่เป็นสิวใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ จะทำให้หน้าแบบค่อยๆใส ค่อยๆขาวนะ มันจะไม่ขาวแบบเร่งด่วน แต่ถ้าใครแบบอยากหน้าขาวไวมาก แนะนำให้ใช้ตัวกูต้าเลย ตัวฝาสีเหลืองหน้าขาวไวมาก แต่ตัวนั้นจะเป็นตัวแบบสำหรับคนเป็นฝ้า รักษาฝ้า แต่ใครถ้าอยากหน้าขาวก็ใช้ได้นะคะ นี่เห็นไหม หน้าฉ่ำวาวมาก ต่อไปเราก็ จะไปทาตัวกันแดดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาทาตัวกันแดด ตัวกันแดดจะเป็นตัวฝาสีชมพู ตัวนี้บอกเลยว่าเนื้อนางละมุนมาก ใช้ได้นานมากเลยนะคะ กระปุกหนึ่งใช้ได้นานมาก เพราะเราไม่ต้องใช้เยอะ นี่ เห็นไหม ดูดิชอบผิวหน้ามากเลยอ่ะ หน้ามันแววแววฉ่ำๆยังไงไม่รู้อ่ะ เออ ใครอยากหน้าใสแบบนี้บอกเลยให้ลองเปิดใจใช้ไม่ผิดหวังจริงๆ ทั้งหญิงทั้งชายใช้ได้หมดเลยค่ะ เด็กวัยรุ่น คนแก่หน้าเป็นฝ้าอะไรแบบนี้ใช้ได้หมด นี่ ทาไม่ต้องเยอะนะ เพราะเราหน้าใสแล้วอ่ะ นะคะ งงกับแสงไฟ แสงไฟมันทำให้ตัวดำ มีลูกค้าสั่งของอีกแล้วอ่ะ นะคะ เห็นไหม ทาไม่ต้องเยอะ ทาไม่ต้องเยอะ กันแดดตัวนี้บอกเลยเลิศมาก ใครที่แบบว่าไม่ชอบใช้กันแดดเหมือนอันเนี้ยเมื่อก่อนแม่ค้าเองก็ไม่ชอบใช้กันแดดนะ ไม่ชอบทา ทาทำไม คิดแบบนั้นว่าทาทำไม พอมาเจอตัวนี้คือชอบมาก รองพื้นไม่ต้องใช้เลยจริงๆ นี่ ลงแล้วเห็นไหม เห็นไหมคะ มันไม่วอกนะ ดูได้จากหนวดที่หน้า หนวดก็ยังชัดนะคะ แต่แสงไฟไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้ากันค่ะ ฟิง เดี๋ยวมาเจอกันจ้า นี่นะคะ เราก็แต่งหน้ากันเสร็จแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลยนะ เห็นไหม แค่ลงกันแดด ทาแก้มนิดๆ ตานิดๆ แบบมาคาร่า แล้วก็ลิปแค่นั้นแหละ ยังเห็นใช่ไหมว่าหน้าใส นี่นะคะ ใครอยากหน้าใสแบบนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกไหมคะ มีปัญหากับแสงในห้องมากเลย ไฟมันเป็นสีส้มแล้วมันมืดวุบวับวุบวับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นี่นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ คนที่แอดเพิ่มมาใหม่ คือช่วงนี้รู้สึกว่าประมาณสักพัน พันคนได้แหละ เพราะว่าช่วงก่อนลบออกพันคน ตอนนี้มันเต็มอีกแล้วอะ่ะ เออ น่าประมาณสักพันคนได้ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะ ใครที่มีปัญหากับผิวหน้า หน้าเป็นสิว เป็นฝ้า เป็นกระ หน้าไม่ขาว หน้าไม่ขาว หน้าไม่ใส หน้าไม่ออร่านะคะ ลองเปิดใจ เปิดใจมาใช้ครีมแพรวาไว้ดูนะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ลองเปิดใจใช้ครีมแพรวาไว้ดู นี่ ครีมของเรามีสองขนาดนะคะ มีชุดเล็กกับชุดใหญ่ ชุดเล็กจะมีขนาด นี่กระปุกเท่านี้ นี่นะคะ มีขนาด ห้า กรัม ใช้ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือน ส่วนชุดใหญ่ นี่ เห็นไหมคะ อันนี้ สิบสอง กรัม ใช้ได้ที่ประมาณ สอง เดือนนะจ๊ะ สอง เดือนนะจ๊ะ ใครยังมีผิวหน้าขาวใสเหมือนแม่ค้าแบบเนี้ย คือช่วงก่อนหน้าเละนะ ตามดูจากในเฟซได้เลยนะคะ หน้าเละมาก แพ้น้ำมาหน้าเละมาก กู้แค่เดือนเดียวเองนะคะ เนี่ย หน้ามันก็ใสแบบนี้เลย เห็นไหม หน้าใสมากเวอร์ ใครอยากมีหน้าผิวหน้าขาวใสแบบนี้นะคะ แนะนำให้ลองเปิดใจใช้ครีมแพรไว้ดูบอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆนะจ๊ะ แค่กล้าลองเปิดใจบางคนกลัวแบบ เออ แบบเดี๋ยวจะแพ้แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นบ้างอย่างนี้ไม่เคยเห็นใครแพ้ทีนะจ๊ะ โอเคนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าใช้แล้วสวยขายแล้วรวย แพรวาไว้ค่ะ เลิศมงลงนี่เห็นไหมมงลงแล้ว ขายจนมงลงแล้วอะ เห็นไหมคะ ผิวหน้าขาวใสมาก ใครอยากหน้าใสแบบนี้โดยที่แบบ ไม่ต้องโบ๊ะหน้าหนาแป้งตลับคือทิ้งไปได้เลยอะเออใช้แพรวไว้คือแป้งตลับทิ้งไปได้เลยบอกได้คำเดียว หน้าใสแล้วคุณจะไม่อยากแต่งหน้าอะไรเลยจ้ะ นะคะ นี่แหละ อันนี้คือแค่แป้งฝุ่นนะคะ แค่แป้งฝุ่น แล้วก็นิดๆหน่อยๆบนใบหน้าตามที่เราอยากให้เป็นนะจ๊ะ หูตาจมูกปากอะไรก็ว่ากันไป โอเคนะคะ ใครสนใจไม่ว่าจะสนใจเป็นครีมหรือสนใจเป็นตัวแทน ทักแชทมาคุยส่วนตัวได้นะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ทาง YouTube นะคะ ลูกค้าทาง YouTube แอดมาตาม ไอ ดี ไลน์ อันนี้แม่ค้าลง ไอ ดี ไลน์ นี้ไว้ให้ ถ้าไม่ทันใจ โทรมาเบอร์นี้นะคะ ไม่ทันใจโทรมาเบอร์นี้ได้เลย เบอร์นี้รับสายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โอเคนะคะ สนใจแบบไหน ก็สอบถามมันเข้ามาได้เลย เพราะส่วนมากลูกค้าที่มาทาง YouTube ที่แม่ค้าเห็นก็คือจะโทรมานะ ส่วนมากจะโทรมา โทร โทรมาสั่ง โทรมาสมัครเป็นตัวแทน คือเหมือนถ้าโทรมาแล้ว แล้วคือเราไม่รู้ว่า คือคุยกันได้ สั่งกันได้ แต่ถ้าแบบอยากสื่อสารให้เป็นตัวหนังสือแบบส่งที่อยู่ ส่งรายละเอียดครีมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคนะ เพราะส่วนมากคือถ้าโทรมาคุยกันแล้วเข้าใจคือแม่ค้าจะให้แอดไลน์ทันที แอดไลน์ส่งรายละเอียดให้อะไรแบบนี้นะคะ โอเคนะ แจ้งแล้วนะคะ ทั้งลูกค้าทุกช่องทางเฟซ ไอ จี เพจ ไลน์ YouTube โอเค you know <laughs> โอเคนะคะ แจ้งให้หมดทุกช่องทาง เดี๋ยวเพราะแม่ค้าจะไปลงให้หมดทุกช่องทางสำหรับทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะ ฟังให้ดี ฟังให้ดีตั้งแต่ต้นคลิป ฟังให้ดีตั้งแต่ต้นคลิป ไม่เข้าใจอะไรเลื่อนกลับไปดูนะคะ หรือไม่ขี้เกียจดู เห็นเบอร์เมื่อกี้ไหม โทรมาเลยค่ะ โทรมาถามได้ โอเคนะคะ วันนี้มาแค่จะมาให้ดูหน้าใส ของแม่ค้า จะมาให้ดูหน้าใสๆของแม่ค้า แล้วก็มาให้ดูว่าตอนเช้าทาตัวไหนบ้างนะคะ แล้วครีมมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิป โอเคนะ ใครที่แบบสนใจยังไงก็ทักแชทแอดไลน์มาได้เลย ส่วนใน YouTube ก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ